สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Tissot Le Locle เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาซีรีส์นี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตระกูล T Classic นะครับ ซึ่งก็เป็นตระกูลที่มีความแบบคลาสสิกสมชื่อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์ T Classic เนี่ยมันก็จะมีนาฬิกาหลายๆรุ่นที่เรารู้จักกันดีนะครับ อย่างตระกูล Gentleman นะครับหรือว่า พี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็อยู่ในตระกูลคลาสสิกนั่นเองนะครับ โดยที่ตัว Le Locle เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปนะครับ เพราะว่าชื่อ Le Locle เนี่ยมันเป็นชื่อเมืองหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ทางแบรนด์ Tissot เนี่ยเขาได้ก่อตั้งขึ้นมาบนเมืองนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีแบบประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็มีความเป็นมาที่ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับทางแบรนด์ Tissot เป็นอย่างดีเลยนะครับ โดยที่แน่นอนนะครับว่าหน้าตานาฬิกาเนี่ยมันก็จะคลาสสิกสมชื่อนะ เริ่มแรกเลยนะครับ เรามาดูที่ตัว marker ก่อนนะครับ marker เนี่ยก็จะเป็นหลักโรมันนะครับ แล้วก็มีความแบบนูนขึ้นมาจากตัวขอบด้านนอกนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านในตรงกลางเนี่ยเราก็จะเห็นว่า pattern หน้าปัดเนี่ยมันก็จะเป็นลายที่มีความแบบเป็นหนามๆแหลมๆนะครับ หลายๆคนก็จะมองว่าคล้ายๆกับหนามทุเรียนอะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวนาฬิกาได้แบบเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเรือนนี้มันทำได้ค่อนข้างแปลกดีนะครับ ก็คือเขามีการเล่นลายที่ตัวขอบด้านนอกตรงนี้ด้วยนะครับ คือทีแรกเนี่ยผมมองมันผ่านนะ ผมแบบเอ๊ะงงๆเหมือนกันนะครับว่าไอ้ตรงจากจากด้านนอกเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ลายแบบนี้มันก็ทำให้หน้าปัดเนี่ยดูมีความแบบคลาสสิกจะจัดเลยนะครับ คือยังไงเรือนนี้มันหนีความคลาสสิกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมาแบบคลาสสิกจัดเต็มมากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนที่กำลังอยากจะได้นาฬิกาที่แบบมันมีความ modern หน่อยนะครับ หรือว่าดูเฉี่ยวๆดูวัยรุ่นน่ะ เรือนนี้ก็จะไม่ได้เหมาะมากนะครับ ซึ่งหน้าตาภาพรวมเนี่ยผมว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการนาฬิกาแบบใส่ไปงานทางการคุยงานหรือว่าอยากจะได้ลุคที่แบบมันมีความผู้ใหญ่หน่อยนะครับ หรือจะซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่นะครับ ให้พ่อให้แม่อะไรแบบนี้ ผมว่าเรือนอะไรแบบนี้ก็จะถูกอกถูกใจคนกลุ่มนั้นแน่นอนนะครับ ซึ่งสเปคอื่นๆนะครับของเรือนนี้นะ ตัวเครื่องเนี่ยเป็น Powermatic แปดสิบ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะ แล้วก็ทำงานได้ดีมากๆนะครับ สำรองพลังงานได้ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะ feeling การหมุนเนี่ยก็ smooth smooth นะครับ ดูผู้ดีมากนะ ดึงออกมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งวันที่นะครับ หมุนขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ตัวเข็มต่างๆนานาเนี่ยก็มาแบบเรียวๆดูคลาสสิกมากๆนะครับ เข็มวินาทีมีการเล่นสีขาวล้วนมาให้นะครับ ทำให้แบบสามารถมองเห็นได้ง่ายมากๆนะ อ่านค่าได้แบบโอเคเลย ส่วนตัวเรือนเนี่ยทรงก็มาแบบค่อนข้างจะเรียบร้อยนะ ด้านข้างเนี่ยมีการขัดด้านมานะครับ ถือว่าผิวสัมผัสดีมากนะ แล้วก็ส่วนที่เป็น lug เนี่ยจะเป็นการขัดเงาแทนนะครับ อารมณ์เหมือนกับว่ามันแยกชิ้นส่วนกันเลยระหว่างตัวเรือนกลมๆกับตัว lug นะครับ ก็จะแบบใช้ texture การขัดเงาเนี่ยคนละแบบกันเลย ซึ่งแน่นอนนะว่าทรงแบบนี้มันก็ทำให้นาฬิกายิ่งดูคลาสสิกมากขึ้นนะครับ ส่วนขนาดตัวเรือนนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า มิลนิดๆนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดสอง ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปด มิลนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยลองชั่งกันดูนะครับ ออกมาเนี่ย ได้ หนึ่งร้อยห้า กรัม ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้หนักมากนะ โดยจุดที่ผมชอบจริงๆของเรือนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ด้านหลังนะครับ คือฝาหลังของเขาเนี่ยสังเกตดูนะ มันจะมีการโชว์แบบบนล่างมาแบบนี้นะครับ ปกติผมไม่ค่อยเจอฝาหลังแบบนี้นะ ที่แบบมันจะมีการเล่นแผ่น plate โลหะ แล้วก็มีการตกแต่ง มีการเล่นลวดลายมาค่อนข้างจะเยอะอะคือปกติถ้าเกิดจะเจอฝาหลังแบบอลังการแบบนี้นะครับ มันก็จะต้องเป็นนาฬิกาที่แบบมีราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยอะแต่อันเนี้ยถือว่าเป็นการตกแต่งฝาหลังของนาฬิกาที่แบบราคายังไม่ได้แพงมากนะ แล้วก็ทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับ สังเกตดูนะ พวกฟอนต์ต่างๆนะครับ พวกตัวหนังสือเนี่ยเขาก็จะใช้แบบไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยนะ ก็จะดูมีความคลาสสิกมากขึ้นนะ ดูมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ อันนี้คือคนที่ชอบนาฬิกาสายคลาสสิกเนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบแน่นอนนะ ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยทำได้แค่สามบาร์นะครับ อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับ คือแบบกันน้ำกระเซ็นกันน้ำฝนได้ แต่ว่ายังไม่สามารถเอาไปแช่น้ำได้นะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ มาดูอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าทำได้ดีมากนะครับ ก็คือเรื่องของสายนะครับ สายเนี่ยจริงๆมาแนวแบบค่อนข้างจะวินเทจคลาสสิกมากๆนะ มีการเล่นแบบเป็นซี่เล็กๆตรงกลางนะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะใหญ่กว่านิดนึง แต่ว่าสังเกตดูนะครับว่า finishing ของเขาเนี่ยจะเป็นการขัดเงาหมดเลยนะครับ คือจะแบบไม่มีขัดด้านเลยอะเงาแวบเลย แล้วก็ความคมเนี่ยถือว่าเหลี่ยมมุมเนี่ยดีมากนะครับ เวลาจับจับดูเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยถึงสันที่แบบมันคมอะแล้วก็ขัดมาดีอะอันนี้ถ้าเกิดเทียบกับราคาเนี่ยผมถือว่าสายเนี่ยคุณภาพแบบโอเคเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลย แต่ด้วยความที่สายเนี่ยขัดเงามาแบบนี้นะครับ มันก็จะเจอกับรอยนิ้วมือแบบนี้ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ต้องแบบได้อย่างเสียอย่างกันไปนะ อย่างอันเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่า ผมจับไปแค่แบบไม่กี่ครั้งอะรอยก็มาเพียบละนะครับ ก็ต้องหมั่นเอาผ้าเนี่ยมาเช็ดกันหน่อยนะครับ ให้แบบมันเงาๆแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะสร้างความหงุดหงิดได้นะครับในการใช้งานบางครั้งนะครับที่แบบรอยมันจะขึ้นเร็วมากเลย ส่วนบานพับเนี่ยก็เป็นแบบสองฝั่งแบบนี้นะครับ พับมาตรงกลางแบบนี้นะ ระบบการล็อกอะไรพวกนี้ทำได้ดีมากนะครับ End link ก็เป็น solid end link นะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยก็เป็น sapphire crystal นะครับ ซึ่งจุดหนึ่งที่ผมชอบนะคือมันมีความเนียนกับขอบมากๆนะครับ คือเพื่อนๆลองดูนะว่าตัวขอบกระจกเนี่ยมันจะแบบเรียบเนียนไปกับตัวขอบ bezel มากๆอ่ะ ประมาณว่าถ้าเกิดเราหลับตานะครับ แล้วเราลองลูบแบบนี้นะ เราจะไม่รู้สึกถึงขั้นของกระจกที่แบบมันมีการต่อกับตัวขอบ bezel เลยนะครับ คือมันเหมือนกับว่ากระจกเนี่ยเนียนเป็นส่วนหนึ่งของขอบ bezel ได้เลยนะ คือแบบ smooth นะครับ โค้งเนียนมากจริงๆนะครับ ทั้งๆที่กระจกเนี่ยมันแบบเป็นกระจกตรงๆนะ ไม่ได้มีความโดมอะไรนะครับ แต่แบบมันต่อเนื่องกับขอบได้ดีมากจริงๆนะ อันนี้ต้องชมการผลิตเขาเลยนะครับ คือทำออกมาได้แบบ เป๊ะแทบไม่มีช่องว่างเลย ส่วนการตัดแสงเนี่ยถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ หลายๆมุมเนี่ยเห็นหน้าปัดได้เคลียร์เลยนะ แล้วก็แทบไม่เห็นกระจกเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย อ่ะ มาลองขึ้นข้อกันนะครับ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะครับ ผมเนี่ยยังสามารถตัดสายได้อีก สอง ข้อเล็กนะครับ มันจะมีข้อเล็กตรงซ้ายตรงขวาแบบนี้นะครับ ซึ่งการปรับสายของเขาเนี่ยก็ต้องใช้ข้อเล็กข้อใหญ่เอานะครับ เพราะว่าตัว buckle เนี่ยมันไม่สามารถจะมีแบบ micro adjust อะไรได้นะครับ แต่จากการปรับเนี่ยก็ถือว่าปรับได้ละเอียดประมาณนึงนะครับ สามารถใส่กับข้อมือได้ค่อนข้างจะทุกไซส์เลยนะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้ ก็แน่นอนนะว่าเป็นนาฬิกาที่ดูภูมิฐานมากๆนะครับ แล้วก็ ดูแบบทางการมากๆอ่ะคือถ้าเกิดใครจะใส่ไปทำงานนะครับผมว่าเรือนนี้มันก็จะให้ลุคที่แบบดูค่อนข้างจะจริงจังอ่ะแล้วก็แบบไม่ได้มีความขี้เล่นอะไรนะครับคือสามารถไปงานได้แบบทุกโอกาสเลยนะจะงานทางการสุดๆนะครับหรือว่าจะงานที่แบบ casual ขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรือนหนึ่งที่ค่อนข้างจะได้หลากหลายมากๆนะครับแต่ก็ต้องเป็นคนที่ชื่นชอบในความคลาสสิกชื่นชอบในความแบบเป็นเลขโรมันประมาณนึงเหมือนกันนะคืออย่างผมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าปกติแล้วผมจะไม่ได้แบบมาสนใจนาฬิกาหน้าตาแบบนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมาแนวคลาสสิกเนี่ยผมจะแบบข้ามๆไปก่อนนะครับคือผมก็จะแบบไปเน้นตัว modern ตัวที่แบบหน้าตามินิมอลหรือว่าดู Sport เป็นหลักไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะได้นาฬิกาที่แบบมันมีความคลาสสิกจัดๆติดบ้านอยู่บ้างอ่ะเผื่อว่าจะใส่ไปงานที่แบบมันมีความย้อนยุคนะครับใส่ไปงานที่เราต้องเจอผู้ใหญ่หรือว่าใส่ไปงานที่มันมีธีมอะไรในแนวนี้มันก็เป็นหนึ่งในเรือนที่สามารถช่วยเราได้ในสถานการณ์นั้นนะครับทำให้แบบ look and feel เนี่ยมันดูมีความผู้ใหญ่มากขึ้นเยอะเลยนะครับก็ลองดูได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูแล้วกันนะครับโดยที่ตัวสายเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะเพราะว่าขนาด lug size ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ สิบเก้า มิลนะครับซึ่งไซส์ สิบเก้า มิลเป็นไซส์ที่ไม่ได้หาสายได้ง่ายเท่าไหร่นะครับโดยผมก็มีอยู่แบบไม่กี่เส้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นสายหนังสีดำๆแบบนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับอยู่กับสายหนังสีดำนะครับก็ออกมาประมาณนี้เลย ก็ถือว่าก็ยังไงก็คลาสสิกอยู่แหละนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นสายแบบนี้นะมันก็ทำให้แบบดูสบายขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับดูแบบมีความไม่จริงจังมากนะดูแบบใส่ไปทำงานใส่ไปออฟฟิศแบบเนี้ยแบบสบายๆอ่ะคือสายเหล็กมันก็ดูแบบคลาสสิกจริงจังไปหน่อยนึงอะนะครับอันเนี้ยมันก็ยังดูแบบมีการเล่นสีมากขึ้นนะครับนาฬิกาดูไม่ได้โดดมากนะแล้วก็หน้าปัดเนี่ยน้ำเงินน้ำเงินก็เข้ากับสายหนังสีดำได้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองดูเป็น option แรกนะสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาแบบทางการนะแต่ว่ามีความสบายตัวขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับแล้วก็เวลาซื้อเนี่ยก็มีส่วนลดนะครับซื้อจริงเนี่ยเราจะได้ประมาณหมื่นกลางถึงหมื่นปลายเท่านั้นนะครับยังไงใครที่สนใจก็ลองไปตามหากันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ